อีกหนึ่งคนต้องเสียใจ คนสองคนไม่น่าเจอกัน
เออ เมื่อคืนเมื่อคืนพี่พี่ตะวันได้ขึ้นบ้านตะวันไหมคะเมื่อคืนหลังจากลงบ้านมารีแล้วได้
ที่เสียใจ
ได้ขึ้นบ้านตะวันไหมอะ
คนถูกทิ้ง
สบายดีอ้าวพี่บรรแจงสวัสดีค่ะ
ไม่รักดีไม่เจ็บไม่รู้สา
<laughs> สบายดีนะคะ ทานอะไรหรือยังพี่บรรแจงทานอะไรยังคะ
ความรักมาพังลง ต้องมีคนเสียน้ำตา นั่นก็คือฉันที่มันรักเธอ
จะปีใหม่แล้วเมื่อไรจะคบกันครับเอา
ไม่
<laughs> ไม่มีเวลาพี่
เมื่อรักสองเรามันก็มาถึงตอนสุดท้าย
พี่อัศวินเอาจริงๆนะพี่ก็ไม่มีเวลายี่ก็ไม่มีเวลา จะเอาเวลาไหนไปคบกันพี่
ที่เธอต้องจากไป
พี่อัศวินฮะ
ฉันทำใจไม่ได้ได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหล
พี่ก็ทำงานยี่ก็ทำงาน ต่างคนต่างไม่มีเวลานะคะ
ภาพความหลังยิ่งทำให้ฉันนั้น ต้องเสียใจได้แต่ร้องไห้ได้แต่เสียใจได้แต่ฟูมฟาย
อ่าเรียบร้อยละว่าอย่างนั้นนะคะจากพี่บรรแจงได้ได้อะไรทานเนาะพี่บรรแจงได้อะไรทานคะ ขอบคุณพี่บรรแจงมากๆเลยนะคะที่แวะมาให้กำลังใจตลอดเลยนะตั้งแต่รู้จักกันมา <laughs> มาให้กำลังใจบ้านนี้ตลอดเลยนะคะขอบคุณนะคะ อ่าพี่บรรแจงสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่ตะวันนะคะทีแรกว่าจะขึ้นไปเที่ยวเพชรบูรณ์อ่า ติดงานขาวดำนี่แหละครับเอ่อผมเลยเลื่อน พักร้อนไปหลังปีใหม่อ๋อโอเค
เมื่อรักของเรามันก็มาถึงตอนสุดท้ายที่เธอต้องจากไป
บ้านบ้านยายพี่อยู่เพชรบูรณ์นะ น้องออฟ แล้วพี่ก็ไปเที่ยวเอ่อวัด
ฉัน
ผาซ่อนแก้วบ่อยนะคะบ่อย
ทำใจไม่ได้ได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหล
ตอนนี้ตอนนี้ตากับยายเสียแล้วอยู่แต่อยู่แต่เอ่อน้านาที่อยู่เพชรบูรณ์นะอยู่แต่น้ากับหลานๆนะคะ
ภาพความหลังยิ่งทำให้ฉันนั้น
ที่อยู่นู่นเพราะว่าแม่พี่เป็นคนเพชรบูรณ์ไง
ต้องเสียใจ ได้แต่ร้องไห้
นะ
ได้แต่เสียใจ
ส่วนส่วนพ่อเป็นคนพ่อเป็นคนโคราชคอนบุรีนะพ่อเป็นคนคอนบุรี
ได้แต่ ฟ้า เมื่อรักสองเรามันก็มาถึงตอนสุดท้ายที่เธอต้องจากไป
ก็เลย
ฉันทำใจไม่ได้ได้แต่ร้องไห้น้ำตาไหล
นั่นแหละแม่แม่กับพ่อเจอกันที่กรุงเทพนะคะเจอกันที่กรุงเทพ แต่งงาน แล้วก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมแต่ว่าก็
นึกถึงภาพความหลังยิ่งทำให้ฉันนั้น
ก็ย้ายย้ายไปอยู่ที่โคราชย้ายไปอยู่ที่โคราชกันนะคะ
ต้องเสียใจ
เอ่อ
ได้แต่ร้องไห้
ก็มีบ้านมีบ้านหลายหลังอยู่
ได้แต่เสียใจ
<laughs> มีบ้านที่เพชรบูรณ์ก็มีบ้านโคราชก็มีเพราะว่าเนาะ
ได้แต่ ได้แต่ร้องไห้
ย้ายไปอยู่ไหนก็ ก็ต้องมี
ได้แต่เสียใจ
ที่พำนักพักพิงใช่ไหม
ได้แต่ฟูมฟา
<laughs> อ่า
ย ได้แต่ร้องไห้ได้แต่เสียใจ
จ้าก้าวตะวันนะคะจากพี่บรรแจงนะคะสวัสดีครับคุณตะวันนะคะทักทายจากน้องออฟนะคะ
ได้แต่ฟูมฟา
วันนี้น้องออฟได้แว้นไหนบ้างไหมอ่ะได้แว้นที่ไหนบ้างไหมคะ
ย
วันนี้น้องตาลไปไหนมีใครเห็นน้องตาลไหมคะวันนี้มีใครเห็นน้องตาลไหมเอ่ย เอ่อ พี่ชายก็อยู่เพชรบูรณ์อ้าวเหรอคะ เอ่อบ้านบ้านยายบ้านยายที่เพชรบูรณ์อยู่อำเภอเมืองค่ะอำเภอเมือง อ่าบ้านบ้านพี่ชายพี่บรรแจงอยู่ที่ไหน อยู่อำเภออะไรคะ เอ่อพี่ออฟสวัสดีจ้านะคะทักทายจากพี่ตะวันนะคะอ้าวสวัสดีค่ะน้องวาวาสวัสดีนะคะน้องสาวเอ่อพี่ยี่สวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะบอสนะ <laughs> สวัสดีกับทางนายบอสนะพี่ <laughs> มารยาทงามมาก พี่ตะวัน <laughs> เอ่อพี่ก้าวสวัสดีค่ะนะคะทักทาย น้องวาวานะคะ พี่บอสสวัสดีค่ะนะทักทายจ้า <laughs> นั่นไงน้องมารยาทงามอีกแล้วอีกหนึ่งคนนะคะทักทายทักทายนายบอด น้องวาวา มากดไลค์ให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องสาวนะคะเมื่อวานเมื่อวานนี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบไลค์นะเมื่อวานนี้ ก็ได้รับการสมนาคุณจากเอ่อนะพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะเมื่อวานนี้ เอ่อเพชรบูรณ์ผมไม่เคยไปเลยอยากไปดูแต่ ไปว่าจะ แวะไปหาพี่วินที่ชัยภูมิด้วยสรุปว่าฟาวว่ายังไง อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว นะเดี๋ยวหลังปีใหม่หลังปีใหม่แล้วก็เอ่อพักร้อนค่อยแวะไปก็ได้นะคะ อ่า น่าจะวิเชียรอ่าบ้านซับน้อยอ๋อเหรอคะ แสดงว่าแสดงว่าพี่ไม่ได้ไปหาพี่ชายนานแล้วใช่ไหมพี่บรรแจง ไม่ได้เจอกันนานนานมากแล้วใช่ไหมคะอ่าพี่ออฟสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวาพี่สาววีโอสวัสดีนะคะพี่สาวนะคะ เดี๋ยว จดชื่อไว้แป๊บนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องไปให้กำลังใจใครบ้างนะคะ
เป็นคนโง่ที่งงคอย